เพราะฉะนั้นจิตจะทรงสัมมาสมาธินะพูดถึงสัมมาสมาธิอาภัพที่สุดเลย คนไม่รู้จักสัมมาสมาธิหรอก ลงมือทำทีไรก็กลายเป็นมิจฉาสมาธิทั้งหมดเลย หาคนที่มีสัมมาสมาธินี่ยากจริงๆ สัมมาสมาธิเกิดจากสัมมาสติ สัมมาสติคือสติระลึกรู้รูปนาม นะ งั้นเราต้องมาหัดแยกสภาวะนะหัดดูก่อน อย่างคนไหนขี้โมโห เราก็ดูโอ้ตอนนี้จิตโกรธแล้ว ตอนนี้จิตไม่โกรธตอนนี้จิตโกรธตอนนี้จิตไม่โกรธหัดดูไปอย่างนี้แหละไม่ต้องเรียนอะไรเยอะหรอก คนไหนขี้โลภเจออะไรก็อยากได้ก็หัดดูจิตโลภ เดี๋ยวจิตก็โลภเดี๋ยวจิตก็ไม่โลภเดี๋ยวจิตก็โลภเดี๋ยวจิตก็ไม่โลภนี่หัดดูไป หัดดูสภาวะไป อย่างหลวงพ่อตอนหัดทีแรกหลวงพ่อเป็นคนขี้โมโหหลวงพ่อก็ดูจิตโกรธกับจิตไม่โกรธ เข้าคู่กัน พอจิตมันโกรธเราก็รู้ ทีแรกต้องโกรธนานๆถึงจะรู้ ต่อมาเราหัดดูจิตโกรธบ่อยๆจิตจำสภาวะของความโกรธได้โอ้เวลาความโกรธเกิดนะ มันพุ่งขึ้นมาจากกลางหน้าอกนะ ถ้ามันพุ่งแรงเนี่ยพุ่งขึ้นถึงหัวเลยครอบหัวเลยความโกรธหน้ามืดไปเลยนะ ความโกรธรุนแรง นั่นเห็น เวลาความโกรธเกิดขึ้นทำหน้าที่ผลักอารมณ์ออกไปทำลายล้าง ผลักอารมณ์ให้กระเด็นออกไปเนี่ยค่อยๆเห็นไป นะเริ่มต้นดูจากโกรธตัวเดียวนี่เองนะ เราก็เห็นความโกรธมันมีลักษณะอย่างนี้มันทำงานอย่างนี้ทำแล้วมันมีผลเป็นอย่างนี้นะ ทำไมมันเกิดขึ้น นะค่อยๆเห็นไปเรื่อยๆนะ มันโกรธเพราะเรากระทบอารมณ์ที่ไม่พอใจแล้วเราไม่มีสติ เราเกิดพยาบาทวิตกนะความโกรธก็ผุดรุนแรงขึ้นมา ยิ่งคิดยิ่งโกรธยิ่งคิดยิ่งโกรธ เนี่ยเริ่มต้นนะหลวงพ่อดูแค่สภาวะตัวเดียวนะความโกรธ สภาวะธรรมมีตั้งเจ็ดสิบกว่าตัว เริ่มต้นดูมันตัวเดียวนี่เอง โกรธก็รู้โกรธก็รู้ไปเรื่อยนะ สุดท้ายก็มันก็รู้เข้าใจมากขึ้นมากขึ้นนะ